หนิงปณิตาขอเคลียร์หลังโดนโยงเป็นเมียหลวงฮุบสมบัติอดีตสามี เป็นนักแสดงผู้จัดละครคนเก่งที่ผ่านมาแล้วทุกมรสุมชีวิตสำหรับสาวหนิงปณิตาที่ล่าสุดหนิงได้ออกมาเคลียร์ประเด็นหลังมีข่าวดาราอักษรย่อฮุบสมบัติจนอดีตสามีหมดตัวจนทำให้หลายคนต่างแห่โยงมาที่หนิงมันเป็นประเด็นเรื่องว่าภรรยาหลวงไปฮุบสมบัติหนิงเขาไม่ได้เขียนว่าเป็นใครแต่ถ้าใครมองว่าเป็นหนิงความจริงก็เป็นความจริงอยู่วันยังค่ำให้หนิงพูดว่าใช่หรือไม่ใช่คนที่รักเราเขาก็เชื่อเราแต่คนที่ไม่รักเราเขาก็ไม่เชื่อเราไม่มีความจำเป็นต้องมาพูดอะไรถามว่าข้อกล่าวหาที่ว่าฮุบสมบัติสามีแรงไหมก็แรงถามว่าเป็นเราทำไหมก็ดูหนิงทำงานสิทำงานทุกวันจริงๆทำงานเยอะมากส่วนเรื่องว่าเคยได้ยินเรื่องนี้เข้าหูมาบ้างไหมหนิงว่าช่างมันเถอะค่ะแต่เรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณเขาฝากไปถามเขาเลยแต่ในส่วนของหนิงหนิงก็ตอบได้เท่าที่ตอบแล้วกับข่าวว่าอดีตเมียหลวงฮุบสมบัติจนเขาหมดตัวมันกระทบเราไหมหนิงเราไปบังคับให้ใครคิดอะไรกับเราไม่ได้เวลาเท่านั้นแล้วหนิงก็เชื่อเรื่องของการกระทำหนิงปณิตาขอเคลียร์ชัดๆ